สำหรับคันไหนที่จะเว้าแคซซีนะครับจองเข้ามานะครับได้ราคาที่พิเศษสุดๆแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้จะมีการเว้าแคซซี step สองนะครับก็เว้าให้ตาม step เหมือนเดิมนะครับชุด full set เลยนะครับนี่คนหนึ่งผ่าคนหนึ่งประกอบอีกสองคนผ่านะครับคือเราทำงานกันไวมากนะครับแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จนะครับนี่แป๊บเดียวก็ผ่าเสร็จแล้วนะครับ นี่เวลาผ่าก็เสร็จแบบนี้นะครับชิ้นเก่าเราก็จะให้ลูกค้ากลับบ้านไปด้วยนะครับหลังจากนั้นก็จะจัดทรงก็สามารถจัดทรงได้แป๊บเดียวนะครับสามารถลูกค้าสามารถเข้ามานั่งรอรับรถได้เลยนะครับไม่ได้รอข้ามวันนะครับเสร็จปุ๊บด้านนอกเราก็เชื่อมเป็นอาร์กอนให้แบบนี้นะครับทำให้ทั้งตัวเลยนะครับด้านในเราก็ทำการเก็บเป็นเชื่อม mix นะครับเชื่อม mix ก็จะเก็บตามโค้งตามรอยต่อด้านลงด้านล่างนะครับสำหรับใครอยากได้นอกในก็มีนะครับอย่างเงี้ยอย่างคันนี้จะการ การ เชื่อมนอกในเลยนะครับแล้วก็ดามนอกดามในด้วยนะครับทรงคันนี้ลูกค้าจัดมาแล้วนะครับก็จะตกอยู่ประมาณ อมๆแหละนะครับใครอยากได้แบบนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับ อยากให้จองเข้ามาก่อนนะครับเพราะว่าจองทุกคันจะมีส่วนลดค่อนข้างเยอะนะครับ เว้าพับหรือว่าเว้าพับแป้งดุมนะครับก็มีโปรหลายโปรสนใจติดต่อมาได้แล้วก่อนสวัสดีครับ